CHIC บริษัทชิครีพับบิกจำกัดมหาชนครับ ชิคทำอะไรเนาะ ดู fact sheet ก่อน ธุรกิจบริการชิคนะ เป็นศูนย์รวมจัดจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ สินค้าตกแต่งบ้าน ของใช้ในบ้านที่นอนเครื่องนอนอย่างครบ พวกนี้ สินค้ามันอาจจะเหมือนแบบว่า ไม่ได้ขายไวนะครับ แต่ในมุมมองผมเนี่ย กำไรต่อชิ้นเยอะนะครับ กำไรสะสมดูกำไรสะสมก่อนกำไรสะสมปีนี้ เพิ่มขึ้นครับ118ล้าน ดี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 แค่มีกำไรสะสมหลักร้อยล้านเนี่ยก็ถือว่า work แล้วนะถือว่า work แล้วนะครับ ดูงบการเงินหน่อย งบการเงินของชิค ชิคเพิ่งเข้าตลาดครับเพิ่งเข้าตลาดนะครับก็มีงบการเงินแค่ปี64กับปี65ไตรมาส1นะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากครับงบการเงินเข้ามาดูก่อนมีกำไรหรือเปล่า ปี64ทั้งปี19ล้าน คุณฟังดีๆนะ ปี64ทั้งปีกำไรสุทธิ19ล้านไตรมาสแรกปี65กำไร14ล้าน แสดงว่า ถ้าครบ4ไตรมาสกำไรจะโตกว่าปี64ถูกไหม อันนี้คาดการไปก่อนนะครับ หนี้สิน 1,231 ล้านสินทรัพย์รวม 1,849 ล้าน หนี้เยอะหนี้เยอะ แสดงว่ามีการลงทุนอะไรเพิ่มมีการลงทุนอะไรเพิ่มนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เมื่อกำไรเป็นบวก RE กับ RA ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้เกณฑ์นะเกณฑ์มันคือต้อง10ต้อง10นะครับ ชิคเหรอ อีกนิดนึงจะเบาแล้วอีกนิดนึงจะเบาแล้วยังไม่เบายังไม่เบาเต็มที่ยังไม่เบาเต็มที่นะครับแต่ราคาเนี่ยน่าสนใจราคาเป็นเศษสตังค์เนาะนะครับแต่มันก็อาจจะย่อได้อีกนะครับมูลค่าทางบัญชีอยู่69ตังค์ ถ้าเราซื้อ95ตังค์ ซื้อแพงกว่าเจ้าของ 1.37 เท่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็แต่ก็ราคาก็ยังน่าสนใจถ้าย่อลงมาอีกนะถ้าย่อลงมาอีกเดี๋ยวมาวัดปรับฐานกันนะครับมุมมองงบการเงินดีแต่นี่เยอะไปนิดนึงนี่เยอะไปนิดนึงนะครับ มุมมองงบโตอ่ะปีหน้านะครับ งบโตปีหน้านะครับ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ CHIC หน่อยครับ รายย่อย เอารายย่อยเขาไปไหนกันหมดวะเนี่ยหุ้นเพิ่งเข้าตลาดนะครับ รายย่อยถือ 26% เองเหรอนะครับ คุณดูนะ คุณดูคนแรกนะ คุณดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่คนแรกนะ เห็นไหม รายย่อยถือ 26% รายใหญ่คนแรกถือ 40% แล้วอะ คือถือเกินเลย รู้ว่าเจ้าของอยู่จริง เจ้าของอยู่จริงนะครับ ดูรายใหญ่ท่านต่อไปครับ อ้าว BTS Group มาถือด้วยนะ รายใหญ่เนี่ยเขาถือกันแบบแน่นๆเลยนะ เขาถือกันแบบแน่นๆนะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับ โอเค มุมมองผู้ถือหุ้นรายใหญ่เทียบผู้ถือหุ้นรายย่อยถือว่าโอเคมากๆนะครับ ดูหน้าบริษัทสแลชหลักทรัพย์หน่อย หุ้นเข้าใหม่มันยังไม่มีปันผลนะ ยังไม่ต้องดูสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นนะครับ มันยังไม่มีปันผลนะครับ แต่ถ้าเขาก็นะอยู่ไปสักปี 2 ปีแล้วเขาประกาศจ่ายปันผลเนี่ย ก็จะถ้าเกิดยิ่งมีปันผลสูงเนี่ย นักลงทุนระยะยาวจะสนใจนะครับ BTS ถือด้วยนะครับ ดูที่หน้าเว็บไซต์ของบริษัทครับ ว่าเขาขายอะไร ประมาณนี้ ประมาณนี้เฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน คือสินค้าพวกนี้ผมเข้าใจครับว่ามันออกยาก มันออกยาก เพราะว่าบางครั้งมันก็อาจจะเป็นราคาสูง ถูกไหม แต่สินค้าต่อชิ้นต่อชุดอะกำไรมันสูง กำไรมันสูงนะครับ แล้วคนที่เขาตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้ คนที่มีฐานะนิดนึงอ่ะ ไม่นิดอ่ะ เยอะ นะครับ คนที่แบบว่ามีตังค์นิดนึงอ่ะ เขาจะเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของปีนั้นๆ ว่าปีนี้ยุคนี้เขาฮิตแบบไหนอะไรประมาณนี้ดีไหมนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ในมุมมองของงบการเงินกับพื้นฐานบริษัท และสินค้าที่บริษัทขายอยู่เนี่ย ผมว่ามองโอเคอยู่ มองโอเคอยู่ นี่เยอะไปนิดนึง นี่เยอะไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเขาไปลงทุนอะไร ก็ต้องเข้าไปเจาะใน fact sheet ก่อนถูกไหม ว่าเขาลงทุนอะไรถูกไหมนะครับ ต่อไปเราไปดูกราฟอยู่ว่า กราฟของ CHIC เนี่ย มันโอเคในราคาไหนนะครับ ไปดูกราฟ CHIC กันครับ ดูกราฟ CHIC ครับ ราคาปัจจุบัน 95 ตังค์ ราคาเส้น 200 วันก็ 95 ตังค์นะ แต่จริงเส้น 200 วันมันยังไม่ขึ้นหรอก เพราะว่ามันยังไม่ครบแท่งเลย มันยังไม่ครบแท่งเลยนะครับ มุมมองยังเป็น ในส่วนตัวผมนะ มุมมองยังเป็นลงอยู่ มุมมองยังเป็นลงอยู่ ถามทำไมครับ เพราะว่าเขาเปิดมาแท่งเดียวเนาะ เขาเปิดมาแท่งเดียวถูกปะ แล้วก็ย่อลงมาเกินครึ่งแท่ง วัดยังไงใช่ไหม ราคาดอยสุดบาท4ตัง ราคาปรับฐานที่เป็นราคาเปิดของ IPO วันแรกอะครับ 93 ตังใช่ไหม ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมปรับไป time frame ที่เล็กลงกว่านี้หน่อย จะได้เห็นชัด แบบนี้ time frame 30 ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ คุณลองวัดดูนะว่าหุ้นอ่ะมันจะขึ้นหรือมันจะลงดูแท่งต่อแท่งก็ได้นะครับ เอา 100% ไปวางข้างบนเลย แล้วเอา 0% มาวางตรงฐานนะครับ ครึ่งทางมันอยู่ประมาณ 99 สตางค์ นี่ ทำสีให้ แล้วผมปรับเป็น day คุณดูนะ การที่ ราคาวิ่งจากราคาเปิด 93 สตางค์ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนดีกว่า อย่างนี้ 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 คุณดู time frame 1 นาที วันนั้นผมก็ 5 นาทีก็ได้ ผมก็ดูอยู่เพราะว่ามีสมาชิกบางคนเนี่ยเขา day trade CHIC ตอนที่ CHIC วันเปิดตลาดวันแรกก็คือวัน อะไรนะ วันพุธที่ผ่านมาปะ ไม่แน่ใจจำวันไม่ได้ ก่อนที่วันจะหยุดยาวอ่ะ ก่อนที่วันจะหยุดยาวนะครับ คือเขาเปิดราคามา 93 ตังค์ IPO เขาอยู่ 90 ตังค์ถูกไหม การที่หุ้น IPO จะเล่นน่ะ คุณจำงี้ไว้ก่อน การที่หุ้น IPO จะเล่นนะ มันจะต้อง เปิดเขียว แล้วมี volume support เลย แล้ววิ่ง แล้ววิ่ง เปิดเขียวต้องวิ่งเลย เปิดเขียวต้องวิ่งเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่า วิ่งไปได้อยู่ วิ่งไปได้อยู่นะครับ แต่เราก็มองจาก 90 ตังค์ เรามองจาก 90 ตังค์ว่ามันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยว่ามันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ แล้วพอในช่วงที่ CHIC วิ่งไปเนี่ย แท่ง 5 นาทีนะ แท่งเนี้ย ประมาณสัก แท่งที่ 2 แท่งที่ 3 แท่งที่ 4 เนี่ย พอแท่งที่ 5 เนี่ย ตอนที่เขาชนบาท 4 ตังค์เนี่ย จริงๆอะผมมอง CHIC ไว้ประมาณบาท 10 บาท 20 นะครับ แต่พอไปถึงเขาเรียกนะ เลข 1 บาท เลข 1 บาทเป็นเลขจิตวิทยาเนี่ย เริ่มมีการเทขาย มีแรงเทขายมาแบบ 7 ล้านบ้าง สาดขายนะ 7 ล้าน 5 ล้าน 1 ล้าน 2 ล้าน อะไรเงี้ย มันเริ่มมีการสาดขาย แต่ก็ยังดันราคาต่อนะ แต่ก็มีแรงบายขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง จนถึงบาท 4 ตังค์ ทีนี้มันมีแรงขายสาดลงมาแรง แรงจน ไม่สามารถกลับไปบาท 4 ตังค์หรือว่าทะลุไปได้ นะครับ แล้วจนสักพักหนึ่งก็ CHIC ก็ย่อลงมาครับ CHIC ก็ย่อลงมานะ แถวแถวแบบ 95 96 ตังค์อะไรเงี้ย มุมมองก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แต่ก็ยังมี volume ดันขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งครับ ดันขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งนะ ดันขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งที่บาท 4 ตังค์อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ บาท 4 ตังค์กลายเป็นแนวต้านสำคัญไปแล้ว ถูกไหม ผมก็เลยต้องแจ้งว่า เอ้ย คนที่เขาเก็งกำไรอยู่เนี่ย ผมว่า take กำไรดีกว่า ดูจะอาการไม่ค่อยดี อาการไม่ค่อยดีนะครับ ผมจึงมองว่า CHIC เนี่ยตั้งแต่ IPO มาเนี่ย จากที่ราคาเปิดนะครับ บวกไปประมาณ 11% 11% จึงมองว่าน่าจะจบก่อน น่าจะจบรอบแล้วย่อก่อนในวัน IPO วันนั้นในวัน IPO วันนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าแล้วเราจะสนใจ CHIC ในการปรับฐานกี่เปอร์เซ็นต์ ปรับฐานกี่เปอร์เซ็นต์นะ ปรับฐานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ลบก่อน ลบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูใน time frame 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ time frame 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ราคาถูกสุดของ CHIC ในกราฟอยู่ 93 ตังค์ดอยสุดบาท 4 ตังค์เนาะ ดอยสุดบาท 4 ตังค์ใช่ปะแสดงว่า จากบาท 4 ตังค์ลงมา 93 สตังค์เนี่ย วัดเป็นประมาณ 10% ถูกไหม วัดเป็นประมาณ 10% การที่เราจะเข้าหุ้นปั้น หรือว่าเอาหุ้นปั้นตัวนั้นเข้า watchlist สักตัวเนี่ย เอาไว้เริ่มติดตามเนี่ย จริงๆมันควรจะปรับฐานเริ่มที่ 30% เริ่มที่ 30% นะครับ 30% ใช่ไหม ก็ลงมาดูครับ ว่าถ้า CHIC 30% จะเป็นเท่าไหร่ใช่ปะประมาณนี้ หุ้น CHIC เนี่ย ถ้าปรับฐาน 30% เนี่ย จะอยู่ราวๆ 72 สตางค์ 72 สตางค์นะ 72 สตางค์นะครับ หมายถึงว่าตอนที่ CHIC เขาลงมา 72 สตางค์เนี่ย มุมมองเราอาจจะเริ่มเอา CHIC เนี่ย ถ้าเกิดคุณสนใจ CHIC นะ ในมุมมองธุรกิจเขา งบการเงินเขา แล้วก็กำไรสะสมเขาอะไรประมาณนี้ แล้วคุณไปศึกษาว่าบริษัทนี้มีการเติบโตไหมอะไรประมาณนี้ แล้วมีสาขาไหนอยู่บ้าง เขาขายที่ไหน ขายแบบว่าผู้คนที่มีรายได้ระดับไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคุณสนใจคุณก็ต้องมาวางแผนแล้วว่า คุณจะต้องเอาตัว CHIC เนี่ยเข้ามาเป็น watchlist การบ้านเนี่ยในราคาแรกก็คือประมาณ 70 กว่าตังค์ประมาณนี้ในการปรับฐาน 30% นะครับ แต่ผมก็ไม่มีใครการันตีได้นะว่ามันจะลงมาหรือเปล่า ถูกปะถ้าเกิดอาทิตย์หน้าตลาดดีอ่ะ มันก็อาจจะไม่ลงก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใน step การปรับฐานของหุ้น ส่วนใหญ่ นะครับใน step การปรับฐานของหุ้น IPO ส่วนใหญ่นะครับอาจจะลงได้ถึง 50% และ 70% ผมก็จะทำไว้ให้เหมือนกันนะครับดูว่า CHIC อะราคาปรับฐาน 50% จะราคาไหนนะครับ เดี๋ยวลากลงมาจากข้างบนให้ จะได้ดูง่ายๆเนี่ยเป็นเครื่องมือตัวเนี้ยหน้าตามันเหมือนไม้บรรทัด ลากลงมาครับ ลากลงมาเรื่อยๆนะครับ ดูว่าเขา 50% ราคาไหนเนาะ นี่ 50% ครับ ประมาณสัก52สตังค์เนาะ ประมาณ52สตังค์นะครับ เดี๋ยวมาดูหุ้น CHIC ว่าถ้าปรับฐาน 70% เนี่ยจะได้ราคาไหนนะครับ ทำเป็นการบ้านไว้ได้นะครับ 30% ก็ประมาณ72ตังค์เนาะนะครับ 50% ประมาณ52ตังค์นะครับตอนนี้ปรับฐานมา 10% เดี๋ยวเราดูว่าแล้วปรับฐาน 70% ราคาไหน ไล่ลงไปเรื่อยๆก่อน แต่ผมว่าไม่ถึงว่ะ หุ้นสตางค์ปรับฐาน 70% นะบางทีมันจะลงยากนะครับ มันจะลงยากนะครับเพราะราคามันถูกอยู่แล้วไง ราคามันถูกอยู่แล้วมันจะลงยากยกเว้นว่าโหตลาดต้องแบบแพนิคแรงๆจริงๆนะครับถึงจะได้นะ นะครับ แต่มุมมองผมก็ชอบธุรกิจนะตัวเนี้ย นะครับ คือคนที่เขาชื่นชอบหรือว่ามีงบนิดนึงครับถึงจะ ซื้อพวกนี้ที่แบบว่าเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์หรือว่าเปลี่ยนตามเทรนด์อะไรประมาณนี้ เครื่องเฟอร์นิเจอร์มันก็มีเทรนด์นะครับ 70% ราคาไหนใช่ไหม นี่เมาส์มอยกลุ่มเกมนะครับผมมีกลุ่มเกมด้วยนะครับ กำลังเหมือนแบบว่าลองดูว่าเขาเล่นเกมได้ตังค์กันจริงเปล่าผมต้องทดลองครับ ผมเป็นโรคที่ว่าต้องทดลองให้สมาชิกที่เรียนเขาดูครับว่า มันได้จริงอย่างที่คนอื่นเขาว่าหรือเปล่า ได้จริงไม่จริงมาว่ากันครับแต่ต้องทดลองครับ ประมาณนี้นะ ประมาณ30ตังค์อ่ะโอ้ยมันจะลงให้ไหมวะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ สรุปว่าถ้าวางแผนไว้สำหรับคนที่ชอบหุ้นชิคนะครับสำหรับการปั้นอะไรประมาณนี้นะครับราคาเหมาะสมเนี่ยราคาเหมาะสมที่มองกันเนี่ย เราจะเริ่มเอาหุ้นตัวนี้เข้า watch list เนี่ย เดี๋ยวดูจากข้างบนก่อนนะ ตอนนี้ครับ ดอยมันบาท4ตังเนาะปรับฐานเริ่มจากฐานก็คือว่าถูกสุดก็93ตังตอนนี้มันลงแค่ 10% 10% นะครับแต่ถ้าคุณจะเอาหุ้นชิคเข้า watch list เนี่ย ควรจะแอบเรประมาณสัก ช่วง70ตังดีกว่าช่วง70ตังจะแอบเรแล้วว่าเอ้ยเริ่มเข้าข่ายการปรับฐานอันดับแรกแล้วนะอันดับแรกแล้วนะครับอันดับแรกแล้วของหุ้นชิคนะครับ CHIC นะครับ แต่ปรับฐานปกติที่ IPO เขาปรับกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการปรับฐาน 50% การปรับฐาน 50% ของหุ้นชิคก็ประมาณถ้าตีกลมๆก็ประมาณ50ตังค์50ตังค์นะ50ตังค์จะน่าสนใจมากๆตรงนั้นนะครับแล้วปรับฐานแบบสมมุติแบบไม้2อะไรแบบนี้ของปรับฐานนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก30ตังค์32ตังค์ประมาณนี้นะครับคือปรับฐาน 70% นะอันนี้ถือว่าปรับฐานเยอะมากนะครับแต่บอกก่อนว่า ในมุมมองผมเท่าที่เห็นมา หุ้นที่เข้ามาในตลาดแล้วราคาแบบเศษสตังค์แล้วขึ้นไปบาทนิดๆเงี้ย การปรับฐานที่ลงมาเนี่ย ส่วนน้อยมากครับที่จะลงมา 70% นะครับผมว่าลงได้อย่างมากเนี่ย 50% เนี่ยก็ถือว่าปรับฐานเยอะแล้วถือว่าปรับฐานเยอะแล้วเพราะว่าราคาที่ลงมาเนี่ยมันเป็นแบบว่า มันเหมือนถูกเกินไปอ่ะมันเหมือนถูกเกินไปมันจะมีวอลลุ่มลึกลับเข้ามาเก็บก่อนเราประมาณนี้นะครับ ก็ปรับฐาน 70% 30 32 ตังค์นะครับปรับฐาน 50% ก็ประมาณ 50 52 ตังค์นะครับปรับฐาน 30% ก็ประมาณ 70 72 ตังค์ประมาณนี้นะครับตอนนี้ชิคปรับฐานอยู่ที่ 10% 10% นะครับ ต้องดูแท่งต่อไปต้องดูแท่งต่อไปนะครับว่า ถ้าในโอกาส จะดูว่าเขาจะขึ้นต่อหรือไม่ขึ้นต่อใช่ไหมขึ้นต่อหรือไม่ขึ้นต่อนะครับเรื่องการปรับฐานจบไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็เรื่องราคาปรับฐานก็ จดเอาไว้นะครับหรือเข้า watchlist ไว้ว่าเอ้ยถ้าหุ้นชิคลงมาราคานี้จะน่าสนใจแล้วลงมาราคานี้จะเป็นไม้2อะไรประมาณนี้นะครับไม้แรก 10% ไม้2 20% ไม้3 70% อะไรประมาณนี้วางแผนดูแล้วก็ลองเข้าไปดู งบการเงินอีกครั้งด้วยตัวเองก็ได้ครับว่าคุณสนใจแนวไหนหรือว่าคุณอาจจะไปดูวิดีโอของหุ้นชิคที่ยูทูบเบอร์ท่านไหนทำไว้นะครับที่ให้ความรู้นะว่า หุ้นชิคเนี่ยเขาเป็นธุรกิจยังไงซื้อขายยังไงซื้อขายในระดับไหนของคนประเภทไหนแล้วเขามีส่งออกไหมนะครับแล้วก็กำไรเป็นยังไงต่อชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับหรือคุณไปเดินดูเขาบ้างก็ได้ในห้องในห้างก็ได้นะในช็อปเขาอะไรประมาณนี้ว่าราคาเป็นยังไงมันสวยขนาดไหนในมุมมองของเฟอร์นิเจอร์ อะไรประมาณนี้ในสินค้าที่เขาขายนะครับ อันนี้ time frame 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 1 แท่ง 1 ชั่วโมงนะครับ แท่ง 1 ชั่วโมงเนี่ยแท่งสุดท้ายเนี่ยปิดแดงแรงขายเต็มๆนะครับแนวรับแรก94 ตังค์ แนวต้านแรกก็นู่นเลยครับ บาท4 ตังค์นะครับ ปิดแดงเท่ากับแรงขายนะครับ แล้วก็ครึ่งทางของ93 ตังค์ถึงบาท4 ตังค์ตอนแรกที่พูดไปนะครับอยู่ประมาณ99 ตังค์นะครับ ถ้าในอาทิตย์หน้าชิค ไม่ยืนเหนือบาทหนึ่งเอาง่ายๆ ถ้าในอาทิตย์หน้านะตลาดเปิดเนี่ย ถ้าชิคไม่ยืนเหนือบาทหนึ่งมีโอกาสหลุด93 ตังค์ มีโอกาสหลุด93 ตังค์คุณจำได้แล้วใช่ไหมปรับฐาน 30% ราคาไหนปรับฐาน 50% ราคาไหน 70% เอาไว้ก่อนมันแลจะลึกไปเอา30 กับ 50% ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับก็ แต่แนะนำแบบนี้ก่อนว่าพูดคุยแบบนี้ก่อนว่าการที่คุณจะเทรดหุ้น IPO 1 ตัวเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ ราคา IPO นะ ผมว่าคุณเสียเปรียบนะครับแล้วก็การที่เราจะเทรดหุ้น IPO แล้วได้ตังค์ในวันที่เขาเข้าตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เราควรจะเทรดหุ้น IPO ที่เป็นหุ้นเบาคือหุ้นแบบเนี้ยหุ้นเบา นะครับถ้าเกิดคุณไปเทรดหุ้นหนักเหมือน TLI อ่ะ นะครับมันก็กว่ามันจะขึ้นสักช่องนึงมันใช้เงินเยอะอะถูกปะแต่หุ้นแบบเนี้ยนะครับมันจะขึ้นง่ายกว่าเพราะเงินที่ใช้มันจะน้อยกว่าหุ้นใหญ่เยอะเลยนะครับก็ชิคก็ประมาณนี้ครับลองดูกันก่อนว่าเขาจะปรับฐานได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วคุณสนใจชิคเพราะอะไรคุณต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนนะครับและตอนนี้มูลค่าเขาก็ยังไม่ถือว่าเบาหวิวยังไม่ถือว่าเบาหวิวแต่ถามว่าเบาไหมเบาแต่ยังไม่เบาแบบว่า เบาหวิวเท่าที่เราอยากได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ในมุมมองผมเนี่ยสัก ประมาณเท่าไหร่ 50-60 ตังค์น่าสนใจ นะครับถ้ามุมมองนะก็ลองดูกันครับว่าชิคเขาจะลงไปปรับฐานได้กี่เปอร์เซ็นต์จะ 30% ไหมจะ 50% ไหมหรือว่าจะใจดีถึง 70% หรือเปล่า ชิคประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบรกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชี TFEX นะครับ นะครับ